ส่วนเวทีนี้ก็เรียกว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับการประกวด Miss and Mr. Supranational Thailand 2022 ค่ะ ซึ่งเมื่อคืนนี้นะคะ ตัวเต็งอย่างแพรวแล้วก็โยโย่สามารถคว้ารางวัลพิเศษในรอบ Gala Night ไปครองค่ะ ใกล้จะถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ กับเวทีการประกวด Miss and Mr. Supranational Thailand 2022 ที่เฟ้นหาหนุ่มหล่อสาวสวย ที่มีความเป็น I am Supra ค่ะ จากศักยภาพและก็ความสามารถของผู้เข้าประกวด โดยในรอบกิจกรรม Gala Night Challenge เมื่อคืนนี้นะคะสองคนที่สามารถคว้ารางวัลพิเศษ อย่าง Supra Factor เข้ารอบ 8 คนสุดท้ายทันที ได้แก่ตัวเต็งอย่างแพรวแพรวนิชและก็หนุ่มโยโย่ทีนฤปกรณ์ค่ะ ส่วนประเด็นดราม่าก่อนหน้านี้นะคะ ที่ว่าผู้ที่ชนะในรอบ Model Challenge เนี่ยสามารถตัดเพื่อนออกได้หนึ่งคน ทั้งฝั่งชายแล้วก็ฝั่งหญิงทำให้แฟนนางงามเนี่ยเกิดอาการไม่พอใจค่ะ แต่ว่าทางผู้ชนะอย่างสัสิแล้วก็โบโซ ขอใช้สิทธิ์ไม่ตัดใครออกจากการประกวดนะคะ เพื่อสู้กันแบบ 30 คนให้สมศักดิ์ศรีค่ะ